มาดูนะครับว่าเราจะได้ตัวไหม วันนี้ น้ำขึ้นเยอะเลยครับวันนี้ ตาม เข้าแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว บอกแล้ว เชียหลุด เสดยหลุด โอ้โหหลุดแล้วครับ โห หลุดเลยเสียดาย เหยื่อตัวใหม่ครับ